สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็กลับมากับ Pokemon Emerald นะครับผมก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะผมเราได้จับโปเกมอนในตำนานนะฮะ Latias นะก็คือเป็นแบบยังไงมังกรพลังจิตเครื่องบินเจ็ตนะที่ผมเรียกมันว่าเครื่องบินเจ็ตเพราะว่า รูปร่างมันเหมือนนะฮะมันแบบบินเร็วเลยนะก็ อี พี นี้นะผมเราจะมาตะลุยกับภารกิจนะที่ชื่อว่า Sealed Chamber นะก็คือมันเป็นสถานที่ที่ เราต้องไปบุกเพื่อที่จะปลดล็อก อ่าเรจินะสามตัวเรดอ่า Regirock Regice แล้วก็ Registeel นะก็คือ ไอ้พวกอะไรอสูร ที่เป็นก้อนหินก้อนน้ำแข็งแล้วก็ก้อนเหล็กอะนะมาซึ่งภารกิจนี้บอกเลยว่าต้องใช้โปเกมอนเยอะมากนะไปเราเริ่มกันก่อนเลยนะ ก่อนอื่นนะก็บินไปที่เมืองลัสโบโลซิตี้นะก็คือ เราต้องไปหาโปเกมอนที่ หนึ่งเรียนท่า Dig ได้ท่าขุดอะ และสองโปเกมอนที่เรียนท่าแฟลช นะคือมันได้ใช้แน่นอนนะในภารกิจนี้ซึ่งโอ้โห หินแน่ๆเดี๋ยวผมต้องหาก่อนนะซึ่งตัวที่ผมกำลังหาอยู่มันคือ แมลงดินอะไม่รู้จะเจอไหมไม่เจอว่ะโอเค ไอ้แมลงดินอะผมจำได้มันอยู่ในเร้านี้เนี่ยแหละ แค่ผมจำไม่ได้ว่า มัน ใช่ผมรู้ว่ามันอยู่ในนี้แหละมันอาจจะหายากหน่อย นี่ไง นินเคดา ตัวนี้นะที่เราต้องจับเพราะว่ามันสามารถเรียนท่า Dig ได้เรียนท่าแฟลชได้ผมใช้ Ultra Ball จับเลยช่างมัน หนึ่งสอง สาม บูมได้แล้ว โอเคได้แล้วหนึ่งตัว แมลงดินตัวนี้โอเคต่อไป นะจริงๆอันเนี้ยคือผมว่าทุกคนควรจะหาเจอถ้าหากใครไม่เจอก็มาจับได้นะแต่ว่าไอ้โปเกมอนตัวหลักๆอ่ะ ที่เราต้องมีอ่ะเราต้องมีโปเกมอนปลาสองตัวนั่นก็คือ เรลิแคนนะฮะก็คือเป็นปลาดึกดำบรรพ์น่ะ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องเอาธาตุ เอช เอ็ม ที่เรียนธาตุ Dive ได้นะเพราะว่าไอ้ปลา ไอ้ปลาดึกดำบรรพ์ตัวเนี้ยเราสามารถหาเจอได้เฉพาะใต้น้ำนะไม่ใช่บนพื้นน้ำนะใต้น้ำเพราะฉะนั้นอ่ะมาเร็ว มาหน่อย เอาม้าไฟออกเลยเรา อุ๊บกดผิดเนี่ย เราไม่อยากเอาตัวธาตุไฟไปยุ่งอะไรกับธาตุน้ำเลยอ่ะ อ่ะ มานะก็คือบินมาที่เมืองนี้ฮะ Lilycove City แล้วเราก็เดินมานะคือมันจะมีจุด เขาเรียกว่าอะไรจุดที่เราให้เราดำน้ำได้อ่ะ อ่ะ ตัวหนึ่งใช้ Surf ไปเลย เราต้องหาจุดที่เป็นผมเจอแล้วนั่นไง ผมเจอจุดที่เราต้องดำน้ำลงไปแล้ว และไอเนี่ยมาทำไมนายไม่เกี่ยวสักหน่อย เอา level up เลย <laughs> อ่า โอ้ ผมไม่รู้ผมหนีไม่ได้อะเพราะว่าผมเลเวลน้อย โอเค งั้น เอาตัวเนี้ย มาอยู่ข้างหลังเลย อ่ะ เนี่ยนะฮะ จุดที่เราดำน้ำได้ อ่ะ ดำลงไปเลย วูบ นี่แหละฮะ แล้ว อุ้ย กดผิด เราก็ต้องนะ ลุย อ่า สาหร่ายทะเลพวกนี้ฮะ ไม่ใช่หญ้าทะเลนะ ซึ่งบอกเลยว่าโอกาสหาเจอเนี่ยยากมาก ไอ้นี่ไม่เกี่ยว ไอ้ปลานักตกเบ็ดตัวเนี้ยไม่เกี่ยว ผมบอกเลยว่าไอ้ ไอ้ปลาตัวเนี้ยโอกาสหาเจอคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้โห แบบหินแน่ๆ เดี๋ยวเตรียมตัวเร่งคลิปเลย อู้ Clamperl อู้ นี่มันเปลือกหอย น่าจับอยู่นะ Thunder Wave อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคนผมขอจับเล่นหน่อยตัวนี้ Iron Defense โอเค เพิ่ม Defense ไปเรื่อยๆเลยจ้า อ่าใช้ Dive Ball เลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม บูม โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคน ผมแค่มาจับเล่นๆเฉยๆ แต่ผมรู้ว่า ไอ้ปลาดึกดำบรรพ์อ่ะมันอยู่ในเล้านี้เนี่ยแหละ โอเค พร้อมแล้วเล่นคลิปฮะ อ่าทุกคนเจอแล้วฮะ นี่อยู่นี่ Relicanth อ่าใช้ Thunder Wave ก่อนเลย อุ้ยอู้มันมี Take Down ระวังมันจะทำให้ตัวเองเจ็บอะใช้ท่าอะไรดี ผมกลัวมันตายมากเลย อืม ไหนดิตัวนี้มีท่าอะไรมั่ง ผมว่า Headbutt น่า น่าจะได้อยู่ เพราะมันเป็นธาตุหินอ่ะ มันต้าน มันต้านธาตุปกติอยู่แล้วอ่ะ Water Gun โอ้โห มันมีปืนฉีดน้ำ เบาๆเลย ลอง Headbutt ดู อย่าตายนะ โอเค Flinch กัดมัน อุ้ย โอ้โอ้โห critical hit อืม เอาละฮะทุกคนเราเจอมันอีกแล้วนะ โอ้โห ครั้งนี้ขอร้องอย่าติด Critical Hit อีกเลย เพราะว่าโอ้โห ตะกี้นี่คือแบบติด crit ทีผมเสียเวลาไปเลยฟรีๆ เกือบอีก เกือบ เกือบเท่าไหร่วะ สิบห้านาทีมั้ง กว่าจะหามันเจออีกทีนึงอ่ะ โอเค ผมว่าใช้ตัวนี้ดีกว่า ผมคิดผิดมากเลย ใช้ Pseudo Legend น่ะ ไอ้ ไอ้นี่ก็หาว ด้วยความที่ไอ้ตัวเนี้ยต้านหินผมว่า อย่าตายนะ โอเค ผมต้องค่อยๆลดอ่ะ ค่อยๆให้มันเลื่อนลด แล้วผมก็กลับไปนอนละ ไอ้นี่นี่ อีกทีหนึ่งน่าจะพอแล้ว โอเค เลือดแดงแล้ว มันฟลินเยี่ยม โอเค Dive Ball หรือ Ultra Ball ดีอะลองดู ลอง Dive Ball ดูนะ ขอร้องติด หนึ่ง สอง เอ้ย สอง อืม อืม เออ นั่นแหละ <laughs> ใช้ Ultra Ball จบ นะ โอเค ได้ปลาดึกดำบรรพ์แล้วนะฮะ Relicanth นะฮะ โอเค ทีนี้เราก็ต้องไปจับปลาอีกตัวหนึ่งนะ จริงๆ มันไม่ใช่ปลาหรอก มันคือปลาวาฬเวลลอดนะฮะ ซึ่งเป็นแบบอภิมหาวาฬเลยอะนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าหายากกว่าไอ้ปลาดึกดำบรรพ์นั่นเอง เพราะว่าอะไรรู้ไหม โอกาสเจอปลาดึกดำบรรพ์ตัวเนี้ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสเจอเวลลอดคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห คือหนึ่งในร้อยอ่ะหนึ่งในร้อย encounter นี่ โอ้โห ยากนะ โอเค เอางี้ เดี๋ยวกลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์กันนะครับผม โอเค ตัดคลิปเลยครับ โอเค ไหนมาดูซินี่นะฮะ Relicanth ฮะ อ่า เราได้ปลาดึกดำบรรพ์ไปแล้วหนึ่งตัวนะ ตัวต่อไปที่เราต้องไปจับนะ ก็คือปลาวาฬซึ่งอ่ะ ผมก็ เนี่ย ผมได้หอยไอเนี่ยมาตัวหนึ่งด้วยนะ ซึ่งสังเกตนะว่าไอตัวที่ผมจับตอนแรกมันเลเวลยี่สิบเจ็ด แต่ทำไมตอนนี้เลเวลยี่สิบแปด ผมบอกเลยว่าตะเกียตอนที่ผมเผลอฆ่าไอปลาดึกดำบรรพ์ตัวนี้ไปเนี่ย ผมต้อง reset นะ ผมถึงขั้น reset เกมแล้วไปจับมาใหม่เลยนะ โอเค ไปได้เวลาไปล่าปลาวาฬกันนะ ซึ่งปลาวาฬตัวเนี้ยมันอยู่ใน Route หนึ่งสองเก้าอะ ก็คืออยู่ในอยู่แถวๆอ่าอะไรนะโปเกมอนลีกอะ หรือว่า Evergrande City อะ เนี่ยตรงเนี้ย ซึ่งโอ้โห เตรียมตัวกุมขมับเลยฮะ เพราะว่าโอกาสหาเจอคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนไอปลาดึกดำบรรพ์นั้นแล้วนะ ผมไม่ใช้ Repel ด้วย เพราะว่า นั่นไงพูดปุ๊บมันมาเลย ผมไม่ใช้ Repel ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปหานะ ซึ่งบอกเลยว่าเราไม่ต้องตกนะ เราแค่ เนี่ยน่ะขี่โปเกมอนน่ะ แล้วก็ไถน้ำไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะเจอนะ ไปให้ถึงเล้าหนึ่งสองเก้าก่อนเถอะตอนนี้ อันนี้หนึ่งสองแปดอย่ายุ่ง อ่านี่แหละฮะเล้าหนึ่งสองเก้าก็คืออยู่แถวๆนี้แหละฮะ แล้วก็ surf ไปเรื่อยๆเลยฮะ จนกว่าจะเจอโอกาสเจอมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบโอ้โหผมกุมขมับเลยเนี่ย นานแน่นอนนะ โอเค งั้นก็เตรียมตัวเร่งคลิปเลย นี่ใช่ไหมไม่ใช่ โอเคเร่งคลิปเลยฮะ โอเคทุกคนผมเจอมันแล้ว นะโอ้โหตัวนี้ต้องระวังเลย นะเพราะว่าโอ้โหหายากมาก ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าไอ้ปลาสองตัวเนี่ยแม่ง เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอ่ะก็จริงๆอ่ะเพราะว่าภูมิภาคโฮเอ็นอ่ะมันคือมหาสมุทรดีๆนี่เอง เฮ้ยโอ้โหทำไมเลื่อนรถเยอะวะโอ้โหตกใจนึกว่า critical hit นะเนี่ยเพราะว่าถ้า crit อีกนี่ ผมคง crit มากเลยนะเนี่ยเอาจริงอ่ะไป ขอร้องขอให้ติด หนึ่ง โอ๊ยหนึ่งเองเหรอโอ้โห ผมไม่อยากทำให้มันเลือดอ่อนอีกอะเพราะผมกลัวพลาดอะ เออ แค่นั้นแหละนะโอเค เนี่ยนะปลาวาฬมหึมาเลยนะโอเคเราได้ปลาทั้งสองชนิดแล้วนะจริงๆไอ้วาฬมันไม่ใช่ปลาหรอก โอเคนะไป เราบินไปที่ เมืองนี้ฮะเมือง Pacific Rock นะ เพราะว่าไอ Sealed Chamber มันอยู่แถวนั้นแหละมา โอเค มาซึ่งเราต้องใช้นะเอาเนี่ยปลาวาฬเนี่ย วางไว้ข้างหน้า ผมเอามังกรออกดีกว่าเพราะว่า ยังไง แล้วก็วางไอ้ปลาดึกดำบรรพ์เอาไว้ตรงท้ายนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องมีแล้วก็ โปเกมอนที่เรียนท่าแฟลชกับดิกอ่ะ มาด้วยเอาตัวไหนออกดี เอาตัวธาตุพืชออกดีกว่า อ่า พวกนายเฝ้าอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ม้าไฟอยู่ไหนอ่ะ อ่ะ เอามันมาด้วย เนี่ย อยู่ด้วยกันเลยจะได้ไม่เหงา เออ เอามาริวกลับไป มาริวมาอยู่ตรงนี้ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ โอเค เราน่าจะพร้อมแล้วนะ โอเคนะ ก็มา ก่อนไปบุกเดี๋ยว ผมเคลียร์เรื่องท่าก่อน ที เอ็ม ท่าดิกนะ เราได้มานะ จากตอนอะไรนะที่ผมไปคุยกับ Fossil Maniac อะ ใช้เนี่ยให้นินเคดาไปนะ แล้วก็ เอช เอ็ม ท่า Flash สอน อ่า ตัวนี้เรียนได้ เอาไป ลบท่าอะไรออกดีวะ มีท่าอะไรมั่ง เอา Harden ออกเลย โอเค เสร็จแล้วก็ท่า Dive นะ เราต้องดำน้ำอีกแล้วนะ ให้ตัวไหนดำดี ให้ปลาวาฬหรือปลาดึกดำบรรพ์ เอาปลาวาฬแล้วกัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ปลาหรอก Water Gun Roll Out Whirlpool เอา Water Gun ออกดีกว่า ท่าอะไรวะเนี่ย ปัญญาอ่อนเหลือเกิน Base Power ตั้งสี่สิบเอง โอเค อ่า พร้อมแล้วนะ ไป เราลุยกันเลย โอเค เราต้องไปทางนี้นะ และก่อนอื่น Repel อันเนี้ยใช้ Repel ได้แล้ว เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปจับโปเกมอนตัวไหนอีกแล้ว มา พร้อมแล้ว let's go ไป เราหนึ่งสามสองไป โว้โว้โว้ กระแสน้ำมันเชี่ยวกราดอยู่นะเนี่ย โอ้เนี่ย และดูเกาะกลางน้ำ จริงๆ มันไม่น่าใช่เกาะ เพราะว่ามันคือพื้นน้ำดีๆนี่เอง อ่า ผมไปไหนวะเนี่ย นายไกด์บอกว่าเนี่ยให้เรา นั่งตามน้ำมาเลย แต่น้ำด้านบนน้ำด้านล่างวะเนี่ย เดี๋ยว คือมันจะมีจุดอยู่ตรงนึงอ่ะ เป็นจุดกลางน้ำอ่ะ ให้เราสามารถดำน้ำลงไปได้อ่ะ ฮะนี่ไง ผมมา ผมมาผิดทางว่ะ ก็คือไอ้ตรงนั้นแหละฮะทุกคน ผมใช้ Repel นะ อ๋อใช่ มันเลเวลเยอะกว่าผมนี่ว่ะ มันเลเวลเยอะกว่าตัวที่นำหน้าเรานี่ว่ะ โอเคฮะ ผมหนีไม่ได้ด้วย โอเคฮะทุกคน อ่า เดี๋ยวผมบินกลับไปก่อนนะ ขอเริ่มใหม่นะ คือไอ้ตรงที่ผมต้อง dive อะอยู่ตรงนั้นนะถูกแล้ว แต่ว่าผมมาผิดทางนิดนึงนะ โอเค ไป ขอใหม่อีกรอบฮะ เล่นคลิปเลยดีกว่า อ้าว
A few moments later.
ลองเลื่อนมาตรงนี้สิ จะกลางพอหรือยัง เพราะว่าเราต้องเป๊ะนะทุกคนตรงเนี้ย โอเค เข้ามาแล้วนะ อ่ะ เราเข้ามาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะ dive เลยฮะ ดำดิ่งลงไปเลย บูม โอ้ เนี่ยดูลึกลับดีนะตรงนี้ เป็นทางยาวไปเลย อ่า มีคำให้เขียน คำเขียนว่า เป็นอักษรเบรลอีกแล้ว อืม ตัวแปลเบรลผมอยู่ไหนเอ่ย เอางี้ทุกคน เดี๋ยวผมจะเขียนคำลงมาข้างล่างนะ ลงมาข้างล่างจอนะ เผื่อแบบ ยังไง เผื่อใครอ่านไม่ออก ผมเองก็อ่านไม่ออกเลย เดี๋ยวผมไปแปลก่อนนะ เอาละฮะทุกๆคน ผมแปลแล้วฮะ มันอ่านว่า go up here นะครับผม อ่ะ ไป เราต้องขึ้นใช่ไหมอ่ะ ขึ้นเลย บูม อ่า เนี่ย Seal Chamber นะ เรามาถึงแล้ว ไหนลองดูซิ อักษรเบรลอีกแล้ว โอ้โห มันมีกี่ตัวเนี่ย โอ้โห มันมี มันมีเยอะอยู่นะ เอางี้ ผมยังไม่สนดีกว่า มาดูข้อความหลักตรงนี้ดีกว่า โอเคฮะทุกคน ผมอ่านแล้วฮะ มันอ่านว่า dig here นะฮะ แปลว่าเราจำเป็นต้องใช้ท่า dig นะ ซึ่งโอเค เนี่ยผมต้องไปแปลมานะ อ่า dig dig ตรงนี้ใช่ไหม บูม อ่า ประตูเปิดแล้ว โอเค ไหนมาดูซิ มีอีกเหรอ โอ้โห อันนี้ยาวอ่ะ เอาละฮะทุกคน หลังจากเราแปลไออภิมหาโคตรปริศนาอักษรเบรลนะผม มันเขียน มันเขียนว่า first comes whale lord last comes relicanth นะ ก็คือเราต้องเอา เอาปลาวาฬนำหน้า หน้าสุดแล้วก็ relicanth อยู่ช่องสุดท้ายนะ โอเค กดเข้าไป อ่า มันเริ่มแล้ว ประตูเปิดแล้วนะ โอเค นี่ก็จบแล้วนะผมสำหรับภารกิจ Seal Chamber นะฮะ เราได้ปลดล็อก อ่า สถานที่ที่พวก Regi นะ ทั้งสามตัว Regice Registeel และ Regirock นะ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาล่าพวกนี้กันนะผมก็ขอโทษด้วยนะทุกคนที่ อี พี นี้แบบค่อนข้างลำบากลำบนเลยอะสำหรับผมนะ ด้วยความที่แบบโปเกมอนแต่ละตัวที่ต้องใช้ในการปลดล็อก Sealed Chamber เนี่ยถือว่าหายากมาก อย่างไอปลาดึกดำบรรพ์อะเรลิแคนอะอันนั้นอะโอกาสเจอคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในดงสาหร่ายใต้น้ำ แล้วก็เวลลอร์ดอะไอปลาวานมันไม่ใช่ปลาเอาอีกแล้วเนี่ย วานมหึมาตัวนั้นอะโอกาสเจอคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน Route หนึ่งสองเก้าอะ โอเค ตอนนี้เราปลดล็อกแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์เช็คอินแล้วก็จบคลิปเลยนะ ไปที่เมืองไหนดี ไปเมืองมอเอามอวิลเนี่ยแหละอ่ะ เฮิร์นฟ้า โอเคนะผมก็ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะผมสำหรับ อ่าการไปเปิด Sealed Chamber นะ เดี๋ยวเราจะมาล่ากันนะกับเรจิทั้งสามตัวเลยนะ ซึ่งผมว่าผมน่าจะล่าอ่า อี พี ละหนึ่งตัวแหละ มันมีสามตัวนะแน่ๆ โอเค แม่ผมคิดว่าผมจะไม่เจออักษรเบรลแล้วนะที่ไหนได้ ผมเจออักษรเบรลหนักมากเลยนะ ตอนผมไปบุกเซวี่ไอแลนด์ในภาค Fire Red Leaf Green เนี่ย เอ้ย ในภาค Fire Red อะอย่างเดียว ก็นะ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเพียงเท่านี้ผมสำหรับโปเกมอน Emerald ใน อี พี นี้นะผมเราได้ปลดล็อก Sealed Chamber และเราได้ปลดล็อกสถานที่ใหม่ๆนะเดี๋ยว ที่เราจะไปล่าโปเกมอนในตำนานกันนะผม Regice Registeel และ Regirock บอกเลยว่าไอ้พวกก้อนหิน น้ำแข็งและโลหะพวกเนี้ยจะต้องเป็นของผมให้ได้โปเกมอนเกตโตเซโอ้โหพูดเป็นซาโตชิเลย โอเคนะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะกดเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย